อ้าวไลฟ์สด เดี๋ยวเด้อยังบ่มีคนเข้าเบิ่งเด้อครับยังบ่ทันมี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไลฟ์สด อ่ามาแล้วมาแล้วโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปรับอันเครื่องนี้อีกก่อน สลับบัญชี คือบ่ขึ้นล่ะเอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะมา ไลฟ์สด อ่าบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วครับเดี๋ยวมันลืม เดี๋ยวเริ่มวิธีการไลฟ์สด ก็นานๆมาไลฟ์สดบ้าง แกงเขียวหวานครับมื้อนี้แกงเดียวแล้วเรียบร้อยแกงเขียวหวานขนมจีนแกงแล้วแต่มื้อคืน ตอนเช้านี่ก็บ่อยากเสียเวลามาเฮ็ดใหม่นะครับก็เลยสิมากินอันเก่านั่นล่ะ ขนมจีนหนึ่งกิโลแมคโครสามสิบสามบาทนะครับ เขาบอกว่าผลิตวันที่ ผลิตวันที่สิบหก หมดอายุวันที่ยี่สิบสองมื้อนี้วันที่สิบแปด อยู่ได้อีกหลายวันอยู่ เอาลงต่ำๆกัน ไลฟ์สักยี่สิบนาที โอเคครับ มันสิหลายโพดบ่นี่ เดี๋ยวเด้อ <laughs> เขาโปะแค่หน้ามัน อันนี้เอารองก้นถ้วยเลย มันสิหลายโพดอยู่บ่ <laughs> ใส่เบิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเด้อ เอาอันแกงเขียวหวานร้อนๆใส่คือสิสุกอยู่ดอก คือสิสุกอยู่ดอกอะ ก็สวัสดีครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมให้เป็นกำลังใจนะครับ โอ้ แกง อ่า เขียวหวาน ขาหมู แต่ว่าหั่นเอาแต่เนื้อมันมาแล้วนะครับ หั่นเอาแต่เนื้อมัน จะไม่มีกระดูกโคโลเคเล่ เดี๋ยวเด้อ ใส่น้ำให้ผักมันสุกก่อน สงสัยกะทิหน่อยเด้อครับ เอิ้นว่าไอ้ เขียวหวานน้ำใสแล้วกันเนาะ กะทิบ่ข้น แกงเขียวหวานน้ำใส อันนี้ขาหมูหั่นแล้ว บ่มีบักเขือใส่ มีแต่ขาหมูล้วนๆ อ่า อันนี้ครับหน้าตา หน้าตาแกงเขียวหวานขาหมูนี่ล่ะ ขาหมูนี่หั่น หั่นเอาแต่เนื้อมันเด้อครับ บ่เอากระดูก น้ำแกงมันก็จะใสหน่อยกะทิไม่เยอะนะครับ เอิ้นว่าสูตรน้ำใสแล้วกัน แกงเขียวหวานน้ำใส ก็เอาข้าวปุ้นโปะลงไปบัด มากินนำกันเด้อครับ มาเด้อ กินก่อนไปทำงาน ต้องไปทำงานก่อนเที่ยง ข้าวปุ้นก็ติดมือดีเว้ย เอามาเลยครับ เรียบร้อยแล้ว สวัสดีกี่ไลค์แล้ว อ๋อ หกสิบห้า สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผม มาเด้อกินข้าวปุ้น แกงเขียวหวานขาหมู ปกติเขาก็จะมีแต่แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลาบ่ ลูกชิ้นปลากราย เขียวหวานหมู เขียวหวานไก่ อันนี้เป็น แกงเขียวหวานขาหมู ขาหมูที่เขาต้มยำแหละ เนี่ยครับ ยังมีหนังหมูอยู่เลยนะ บ่แม่นหมูสามชั้น สวัสดีครับ โตเกียวชอบแว้น สวัสดีนะครับ ที่เข้ามาแล้วมีโตเกียวชอบแว้น โปรไฟล์เอามือค้ำคาง ผู้งามเนาะ ทำไมค้นนานจังคะเมื่อไหร่ <laughs> โอ้ย อย่าสิว่าลีลาหลายเด้อ บ่ได้ลีลาเด้อครับ <laughs> เพราะว่าเบิ่ง อั่น เบิ่งคอมเมนต์อีกเครื่องไปนำนะ เดี๋ยวสิกิน เดี๋ยวสิกิน <laughs> มากินนำกันเด้อ โอ๊ย หาหม้องวางโทรศัพท์ก็บ่ได้เว้ย อา ๆ มา มา มากิน มากิน <coughs> บ่ถนัดเว้ย บ่ถนัด <coughs> โอ๊ย <coughs> ขนมจีนถ้ากินเส้นยาวๆเนี่ย มันจะอันตรายนิดหนึ่งนะครับ เราต้องกินแบบเส้นสั้นๆแบบนี้นะครับ ให้เส้นมันขาดจากกัน เพราะว่าถ้ากินเส้นยาวๆเนี่ย เส้นมันอาจจะฟาดตาแตกก็ได้ครับ อันตรายนะครับ กินแบบสั้นๆอย่างเงี้ย เคยโดนมาแล้วกำลังกินอยู่ดีๆ เปี้ยะเข้าตาเลย หมดอารมณ์กินเลย ครับ เอฟ ซี ถามว่า ถามคุณโตเกียวชอบแบนว่าวันวันนั้นผมหาช่องโตเกียวไม่เจอทำช่อง ไหม เอฟ ซี บ้านไหนครับ เดี๋ยวจะกลับไปเยี่ยมนะครับ โตเกียวชอบแบน ขาหมูครับขาหมู เมื่อกี้เข้ามาหกสิบห้าท่านตอนนี้เหลืออยู่สิบเก้าท่านเอ้า หายไปใส่เบิดนอบาน สงสัยสิทากินข้าวปุ้นดนเหรอคือพากันหายเบิดเลยไหม อันนี้ซื้อมาแกงเองนะครับ เขียวหวานขาหมู ทุกวันนี้เขาจะมีขาหมูที่หั่นแล้ว คือเลาะออกจากกระดูกนะครับ เราไม่ต้องมาหั่นให้มันยุ่งยาก กิโลละหนึ่งร้อยเก้าบาท หั่นให้เรียบร้อย เราก็แค่เอามาล้างแล้วก็ต้ม สับก่อนมันมีแบบสับกับไม่สับ อันนี้เอาแบบไม่ได้สับมา กิโลละร้อยเก้าบาท ครึ่งกิโลก็ ห้าสิบห้า เอาแค่สิบถึงสิบสามสิบห้านาทีพอขอบคุณครับ เดี๋ยวกินให้อิ่มก่อนเด้อครับ ยังบ่อิ่ม เพิ่งได้ครึ่งชาม อ๋อบอก อ๋อออกก็ออกครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมทุกท่านนะครับผม เอาบ้านใดไล่เบิ่งอยู่มีผู้ใดมาแน่เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง โตเกียวชอบแบนเนาะเห็นไหมโตเกียวชอบแบน โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ เอาเขาออกตัวไหนล่ะทีนี้ เดี๋ยวเด้อ นี่เหรอ